สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้าน้องๆหนูๆวันนี้จะมารีวิว ขนมเยลลี่เยลลี่ต่างๆ นี่เยลลี่รูปผลไม้ นี่เยลลี่สตรอเบอรี่ แล้วก็มีเยลลี่มะม่วง เยลลี่แอปเปิ้ล แล้วก็เยลลี่มะนาว นี่ ต่อมาเป็นเยลลี่ไม่ใช่ เป็นอมยิ้มรูปกังหันนะคะทุกคน แล้วก็นี่ เยลลี่ไข่ดาวอืมน่ากินมาก แล้วก็นี่ เยลลี่สตรอเบอรี่ แล้วเยลลี่กัมมี่องุ่น นี่เยลลี่กัมมี่รูปไข่ไดโนเสาร์รสต่างๆ นี่มีหลายรสนะคะทุกคน น่ากินน่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แล้วก็มีนี่มาร์ชเมลโล่ลูกไส้กรอกฮอทดอกไส้กรอกนะคะทุกคน น่าอร่อยอร่อยเลย แล้วก็นี่เยลลี่สไปเดอร์แมน ตามด้วยเยลลี่รูปโลก เยลลี่แตงโม นี่เยลลี่สตรอเบอรี่อีกเหมือนกัน แล้วก็นี่เยลลี่ลูกตาอุ้ย แล้วก็มีเยลลี่องุ่น เยลลี่ลูกบอล แล้วก็นี่เยลลี่เยลลี่แตงโม น่ากินมาก แล้วก็มีนี่เยลลี่สายรุ้ง น่าอร่อยอร่อย น้องๆหนูๆคนไหนอยากให้กินเยลลี่อะไร เม้นมาใต้คลิปเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน